เวียดนามกำลังมาพี่น้องกำลังเข้ามา
เอาไปมาโสภาฟ้าเป็นผู้เอาใบลอตเตอรี่บัตรเงินกันเลยผมเสีย
บ่ <laughs> เสียเลยแล้ว เสียยัง
ว้าย
รถเวียดกำลังเข้ามาพี่น้อง
บัตรของเขาเราเอาสองร้อยสาบัตรของผู้อื่นเอาสอง
นัดโคกระเบือทางอัน บ้านรักเจ็ดพี่น้อง เวียดนามเห็นบ่เพิ่นกำลังเข้ามาเลยจะได้หลายไปไหนเบิ่งนี่ก็เบิ่งน้ำกันพี่น้องห้อยเวียด มาซื้อต้นฟุกนัดซื้อตลอดเลยพี่น้องช่วงนี้ราคางัวก็เขาเจ้าซาสอบถามในห้อยเบิ่งก็ว่าราคาก็ขยับหลายอยู่เด้พี่น้องนะ <laughs> บ่ได้หลายพี่น้องงูนี่เวียดนามได้ควายบ่หลายอ้าวสายนอนพ่ออีกแล้วบัดนี้ ได้ควายบ่หลายปานใดเขาจะได้เวียดนามได้บ่หลายตัวพี่น้อง โอ้เวียดนามก็ได้หลายอยู่ได้เหมือนจะว่าบ่ได้เด้พี่น้องมันมีควายเข้ามาอยู่กำลังลำเลียงขึ้นอยู่เนี่ย
แต่เช้าแล้วก็แต่เจ้าแรกแล้ว
โอ้
มาแล้ว
ฟังนี่มันเวียดนามกำลังเอาขึ้นควายมีเครื่องควายทั้งงัว
ในประเภทเต็มตามันอยู่
หมอมันสู้มาได้สู้และล่มเนาะรถปันใดมื้อนี้ได้บ่หลายเวียดปิดท้ายรถแล้ว ได้บ่เต็ม
ตามผุนจังลากขึ้น
ได้บ่เต็มพี่น้องได้ทั้งทั้งงัวทั้งควายบ่เต็มรถบ่เต็มก็ซื้อคือเก่านี่ปิดท้ายแล้วมันสิออกแล้วบัดนี้เต็มแล้วพี่น้องว่าบ่หลายดอก ได้บ่เต็มปานใดเพราะว่างัวบ่หลายนัดนี่ก็ได้คือเก่าอยู่ข้างงัวทั้งควายก็เตรียมเกือบเตรียม10รอบแล้วเอ้าเขาเจ้าสิไปแล้วตัวนี้เขาเจ้าสิออกไปแล้วพี่น้อง เสียงสตาร์ทรถบึมๆแล้ว เตรียมออกแล้ว เตรียมออกแล้ว เขาเจ้าเลี้ยวแล้วเขาสิเมื่อแล้ว ลาเซนฟาร์ม น้ำ
สำหรับพี่น้องนายฮ้อยนะครับ ที่ขายควายนะครับ
เออ มารับเงิน
ขายควายขายวัวนะครับให้
ไปเวียดนามไปละบ้านนี่
ทีมงานเวียดนามใหญ่นะครับ
เวียดนามไง
มารับเงินได้นะครับ
ไปไปไป
มารับเงินได้นะครับ เสียรักจ่ายแล้วตอนนี้นะครับจ่ายเงินแล้วนะครับ
งัวออกไปก็จ่ายเงินแล้วบัดพี่น้องบ่หลายบ่ได้บ่หลายไปแล้วเวียดนามไปแล้ว
มารับเงินได้นะครับ
ยังแต่แต่จ่ายเงิน
ควายวัวนะครับ ที่ขายให้เวียดนามน้อยเวียดนามใหญ่นะครับ
พระเจ้ามารับเงินเวียดนาม
รับเงินได้นะครับ
งัวขึ้นรถแล้วควายขึ้นรถแล้วเด้อจังได้จ่ายเงินพี่น้อง
ทั้งสองเวียดนะครับ แต่เวียดสังสสงสัยยังไม่ได้จ่ายนะครับ เวียดสังครับ เวียดสายเงินอีก
โอ้วิกนาวิกนาเฮ็ดโตให้เพิ่นว่า
วีคหน้าเดี๋ยวทำโต๊ะยาวๆให้เลยครับ
เฮ็ดโตยาวเลยเพิ่นบ่โอ้ยโตก็โตน้อยเพิ่นเป็น เฮ็ดโตยาวๆสุดมาพี่รอเนาะวีกหน้านั่น โอ้เพิ่นว่าวีกหน้าเพิ่นสิเฮ็ดโต๊ะจ่ายเงินให้บ่พอจ่ายเงิน โต๊ะน้อยโพดไป
ครับ ขอเชิญนะครับ ตามคิวนะครับเขาว่ารับเงินตามคิวนะครับ
เนาะ เราเงินตามคิว
รับเงินตามคิวครับใจเย็นๆครับได้ทุกคนนะครับ ได้กลับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ตามคิวครับ